ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง ส.สกุลศรี Channel ครับผม มื้อนี้กะวันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์ที่ 11 ครับผม พาเจ้า L5018 ออกลุยงานไถครับผม ของเจ้าของกะไถฮุดเรียบร้อยแล้วครับผม กะหาออกเก็บงานให้พี่น้องเจ้าของครับผม บ่แม่นรับจ้างนะครับ ไถให้ไทพี่น้องเจ้าของครับผม ซอยกันไปครับ นี่ครับ วานก็ลุยจนค่ำเลยครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านแต่ 6 โมงครับผม อันนี้ก็เวลาบ่ายแล้วครับ กินข้าวก็เลยลงมาให้มือสองซอยครับ บ่าวคิมครับ บ่าวคิมไถซอยครับผม ไถแปลงหญ้าทิ้งครับ มันบ่เกิดครับ หญ้ากิมมี่ลูซี่ครับ ครับ อันนี้ก็อยู่เขตอำเภอพลครับผม ตำบลโสกเต็นครับผม ช่วงนี้ก็ฝนก็ส่งมาเร่งๆ แนวนะครับผม บางเจ้าก็เริ่มหว่านข้าวแล้วนะครับผม แต่ของผมนี่หัวก็ฮุดไปครับผม แล้วก็ไล่ฮุดให้พี่น้องครับ ไทเจ้าของครับผม ซอยกันไปครับ พอได้กินน้ำชาครับ <laughs> นี่ก็มาไถป่าหญ้าทิ้งครับผม เพิ่นสิปลูกใหม่เนาะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม อยู่กับไฮ่กับนาคือเก่าครับผม อยู่ป่าคือเก่าครับ ช่วงนี้งานอ้อยก็เข้าครัวอ้อยกันแล้ว คือสิเอาไว้ก่อนนะครับ เอางานไถก่อนเนาะครับ งานไถฮุดให้พี่น้องกันครับ คลิปนี้ก็บ่ต้องหลายครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมคลิป ฝากช่อง ส.สกุลศรี Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าครับผม ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับเจ้า L5018 คือเก่าครับ บรรยากาศฟ้าโปร่งๆ ครับ หลังจากเมื่อวานฝนตก เมื่อวานได้ออกงานประมาณบ่าย 3 ครับ เนี่ยครับ เข้าบ้านจนค่ำมืดเลยครับเมื่อคืน เนี่ยครับ ขีบฝาสวยๆ เลยครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ที่เข้ามาชมคลิปครับ เนี่ย ไถหญ้าทิ้งครับ สิปลูกใหม่ครับผม ครับ บ่าวคิมครับ มือสอง มาซอยเป็นบางเทื่อ ไถตื้นๆครับ บ่ไถเลิกครับ เดี๋ยวรถไปบ่ไหวครับ งานต่อครับผม จากไถไฮ่นา แล้วก็เลยมาไถหญ้าให้เพิ่นต่อครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมคลิป ฝากเพจ ส.สกุลศรี Channel แล้วก็ YouTube ส.สกุลศรี TikTok ส.สกุลศรี Channel ครับผม ที่ได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งนะครับผม มาเบิ่งก็ให้กำลังใจ ก็อุ่นใจแล้วครับผม มีแฮงใจแล้วครับผม ผู้เฮ็ดคลิปครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม บรรยากาศกินข้าวป่าคือเก่าครับนี่ บ่าวกิมซื้อตำป่ามาฝากครับ ปลาป่าต้องกินอยู่ป่าครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะครับผม ขอบคุณครับ